สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 5-11 เมษายน 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวกรกฎนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับความ happy นะคะ ได้รับข่าวดีที่รอคอยนะคะ ภาพรวมของชีวิตมีความสุขสบายลงตัวมากขึ้นนะคะ ใครที่มองหาคนช่วยเหลือในเรื่องของชีวิตเรื่องของการงานเนี่ย ก็จะมีคนพร้อมช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณนะคะ ชาวกรกฎจะเป็นที่รักที่เมตตาของคนรอบข้างได้ง่ายนะคะ ใครที่มีความ happy อยู่แล้วในตัวก็จะมีโอกาสได้แบ่งปันนะคะ ความรักความสุขนั้นให้กับคนรอบข้างหรือคนในครอบครัวอีกด้วยนะคะ เรื่องของการงานก็จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีในเรื่องของงานที่หวังนะคะ มีโอกาสก้าวหน้าได้รับชื่อเสียงนะคะ ใครที่มองหาผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือว่าเพื่อนร่วมงานคอยสนับสนุนเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือนั้นความสามัคคีนั้นกลับมาค่ะ ในเรื่องของงานบริการนะคะ งานโรงแรมงานร้านอาหารเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวเดินทางต่างๆ สัปดาห์นี้ถือว่า จะได้รับลูกค้าเพิ่มได้รับยอดขายได้ออเดอร์เพิ่มด้วยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ภาพรวมชาวกรกฎอาจจะอ้วนง่ายนะคะ น้ำหนักขึ้นได้ง่าย แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ อาจจะดูเรื่องของอาหารการกินเป็นพิเศษเท่านั้นเองนะคะ ส่วนท่านที่ยังโสดนะคะ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากความรักนะคะ หรือคนที่คุณหมายปองเนี่ย อาจจะแอบปลื้มแอบชอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ บางคนก็จะได้เปิดเผยใจในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ จะได้รับโชคลาภจากคนรักหรือคนในครอบครัวให้โชคนะคะ ใครที่ดูใจกันมานานก็มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานประกาศข่าวดีนะคะ หรือมีโอกาสได้ตั้งครรภ์นะคะ ได้กำเนิดบุตรในสัปดาห์นี้ด้วยเช่นกันค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ